คนไข้ที่ปวดหลังนะคะมาลองเช็ค สี่ ท่านี้กันนะคะ เพื่อเช็คโครงสร้างของกระดูกสันหลังตรงนี้ว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่าเนาะเราจะเป็นการเช็คโดยการขยับ แอนเอียงซ้ายแล้วก็เอียงขวานะคะ ถ้าเกิดมีอะไรผิดปกติเราจะมีอาการแสดงท่าแรกนะยืนกลางขาเท่าขนาดหัวไหล่จะค่อยๆก้มนะโดยการเก็บคาง ม้วนอกแล้วลงไปหลังนะคะแล้วก็แตะที่ปลายเท้าเนาะซึ่งทุกท่าที่เราทำนะคะ ต้องไม่มีกระตุ้นอาการเจ็บที่หลังสะโพกขามือเท้าเอวนะคะแล้วแปะไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็แอนตัวไปทางด้านหลังนะคนปกติจะต้องไม่มีอาการเจ็บอะไรแล้วกลับมานะคะ มาอยู่ข้างหน้าค่ะเอามือไว้ด้านข้างลำตัวกลางขาเท่าขนาดหัวไหล่ลูบข้างขาลงไปค่ะ ให้ได้มากที่สุดนะคะ แล้วก็กลับมาเสร็จแล้วก็ลูบอีกข้างหนึ่งค่ะ แล้วก็กลับมานะคะ คนปกติจะต้องไม่มีอาการเจ็บอะไรอาจจะมีการตึงๆเนื้อเท่านั้นนะแต่ถ้าเกิดใครก้มและแอนเอียงซ้ายเอียงขวาแล้วกระตุ้นอาการที่เป็นนะคะไปพบคุณหมอด่วนเลยค่ะ เพื่อดูว่ากระดูกเรามีอะไรผิดปกติหรือเปล่าใครมีอาการเป็นยังไงพิมพ์ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยค่ะ